ขอบคุณครับ เอฟซี ผู้ใจบุญ มอบเสื้อแขนสั้นให้แก่ผมครับ จำนวน 1 ตัว ขอให้รักษาสุขภาพด้วยเถิด ขอบคุณผู้ใจบุญมอบเสื้อแขนยาวแขนสั้น รักษาสุขภาพให้แข็งแรงครับ ขอบคุณครับ จบคลิปแค่นี้ครับ